คลิปนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลาไปสัมผัสประวัติศาสตร์และความงามสุดคลาสสิกสมัยสุโขทัย มรดกโลกที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่และสถาปัตยกรรมที่ไม่เหมือนใคร และเพื่อการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ เราจะพาคุณไปเช็คอินกับที่พักสองสไตล์ ที่จะทำให้การเดินทางของคุณยิ่งสนุกและน่าจดจำ ทั้งที่พักในสไตล์คลาสสิกและแบบทันสมัย ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม แต่ก่อนอื่น อย่าลืม กดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน เย้ วันนี้เราตื่นเช้าเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเราจะออกมาตักบาตรนะครับ ในหมู่บ้านมีที่พักเขาก็จะมีของมาเตรียมไว้ให้เราตักบาตรด้วยนะทุกคน นี่ไง พ่อกับแม่อยู่นี่นะเดี๋ยวเรามารอ เดี๋ยวเรามารอพระสงฆ์บิณฑบาตกันนะ
ว่าเราจะดังระดับประเทศ เชิญครับ
สวัสดีครั
โปรโมทนาต้นจันด้วย
บ อ๋อ
นะโปรโมทนะโปรโมทนี้ท่าน
ครับ
อดีตอดีต
อดีตอดีตอบตสวัสดีครับ
รายการทุ่งใส่กระวันบ้านหลังนี้
ทุ่งแสงตะวันร้อยครับ เราก็ตักบาตรตอนเช้าเป็นที่เรียบร้อยในกิจกรรมทำบุญตักบาตรหน้าบ้านนะ ของกลุ่มชาวบ้านนาต้นจันนะฮะในกิจกรรมทำบุญตักบาตรหน้าบ้านนะครับเจอกันอีกครั้งนะครับผมช่วงสายๆนะ มื้ออาหารเช้านะ มาเป็นชุดขันโตกเลยฮะแบบพื้นบ้านมากครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับทุกคนแล้ว จากนั้นเราจะไปชมรมของกิจกรรมของหมู่บ้านเนาะเราจะไปชิมข้าวเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บไปกินข้าวเปิ๊บกัน ไปดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ผมก็มาถึงศูนย์การท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันแล้วนะฮะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีการทำสาธิตการทำข้าวเปิ๊บนะทุกคนไปฮะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะอ่าไปเข้าไปดูฮะข้าวเปิ๊บหน้าตาเป็นยังไง อ่า เมนูข้าวเปิ๊บข้าวเปิ๊บล้มยักษ์
ของชุมชนร้านนี้
จ้ะ
กินแล้วจนอิ่มแล้ว
ข้าวเปิ๊บเป็นยังไงจ๊ะข้าวเปิ๊บ
ก็มันเส้นสดอะค่ะ
อ๋อเป็นเส้นสดใช่ไหมอ๋อเนี่ยฮะเส้นอย่างนี้เหรอฮะ เส้นจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้เลยเหรอ
original ได้เลยจ้า
original เหรอ
เนี่ยค่ะ
อ่าเดี๋ยว พี่เขาทำให้ดูนะฮะวิธีการทำหม้อก็เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืม แล้วก็ปิดฝานึ่งไว้กี่นาทีฮะ
รอไออะไอมันออกข้างๆหน่อยแป๊บนึงจะ
อึดใจนะแค่อึดใจเดียวนะเขาจะได้กินของอร่อย อ๋อก็มีเครื่องใช่ไหมฮะมีใส่ผักเส้นวุ้นเส้น
เส้น วุ้ง ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ๋อใส่ลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็นึ่งต่อนะ
ต่อ
อืม นี่ไข่ ไข่อบไข่นึ่ง
ไข่นึ่ง
ไข่นึ่งไข่นึ่ง อ๋อถ้าสุกแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้
อ่านี่ปุ๊บคือเราการห่อเนี่ยค่ะ
อ๋อเปิ๊บก็คือการห่อ
ปุ๊บ อ่าปุ๊บหนึ่งปุ๊บ
ข้าวเปิ๊บก็คือข้าวห่อ
เด็กก็ซ่อนผักไว้ ซ่อนผักเด็ก
ซ่อนผักหลอกเด็กไว้
<laughs>
เพราะเด็กไม่กินผัก
อ่า ไข่นึ่งเราก็จะทำไว้เลย
อ๋อใส่ไข่นึ่งลงไปแล้วก็มีน้ำราดเหรอฮะ
มีน้ำซุปมีเล้งมีไข่ต้มแล้วก็หมู
นี่คือน้ำซุปนะ นี่คือน้ำซุปใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับเปิ๊บคือมีที่นี่ที่เดียว
ก็มีในในค่ะถ้าเกิดในของมันเป็นมันมีที่นี้ที่เดียวแต่เป็นร้านในเครื่องมันจะเป็นอะไร
ใช่ไหม ถ้าออกจากบ้านนาต้นจันทร์ก็คือจะไม่มีให้กินแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ ค่ะ
อ๋อเห็นวิธีการทำกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะนะครับทุกคนไป มาแล้วครับข้าวเปิ๊บล้มยักษ์นะ โอ้โหดูแบบถ้วยใหญ่มากฮะ เขาก็ นี่จะมีถ้วยแบ่งให้นะฮะตามจำนวนคนเดี๋ยวมาลองกินว่า จะ เยอะไหมนะนี่ดู ความใหญ่ยักษ์ของชามนะเอาหน้าเอาหน้ามาเทียบหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ
เอาหน้าจุ่มไปในชามให้ดูหน่อยว่าใหญ่ขนาดไหน โอ้ พอพอเท่ากันเลย หน้ากับชามเท่ากันเลย นะฮะเรามากินข้าวเปิ๊บนะทุกคนนี่ ข้างในก็ห่อผักแล้วเมื่อกี้เราดูวิธีการทำกันไปแล้ว คราวนี้เราจะมา
ใส่ผักใส่วุ้นเส้นนะ
ทดสอบรสชาตินะฮะ
นี่ให้ดูคูปองเลยเต้
ทุกร้านเลยเหรอทุกร้านนั่น
เฉพาะข้าวเปิ๊บพอ
เอาเพิ่ม
ข้าวเปิ๊บ
ได้มา
ก่อน
ที่พักทุกที่ใช่ไหม
อืม
<coughs> นี่ฮะทุกคน
มันก็จ่ายนี่สั่งเดียวอันนี้
ที่พักทุกที่เขาจะมีคูปองส่วนลดค่าเปิบให้นะ
หกสิบแล้วก็สิบสิบบาทก็พอดี
ตาม จะให้ตามจำนวนคนเข้าพักนะฮะ
นะ ใบอ้อ
ชามละยี่สิบ
ใบชามละยี่สิบบาทนะฮะส่วนลด
อ๋อคนอยู่สิบบาท
ชามใหญ่ตรงนี้เท่าไหร่คะ
อืม
สี่คน
ชามใหญ่
ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ ชามใหญ่ห้าสิบ
อืมถูกมาก
อืมราคาไม่แพงนะถือว่าถูกอ่ารสชาติก็ดีนะฮะบอกเลยว่ามีแค่
ที่เราไปกินชามเบลเลอร์เนี่ย
มีทั้งหมู
ที่บ้านนาต้นจันทร์
มีทั้งไก่
ที่เดียวนะข้าวเปิ๊บ ถ้าออกจากบ้านนาต้นจันเนี่ยคุณจะไม่มี สิทธิ์ได้กินอีกแล้วบอกเลย
บอกเลย
บอกเลย
บอกเลยว่าอด
บอกเลยมีที่นี่ที่เดียว
บอกเลย
ถึงที่นี่มาเป็นขันน้ำฝนเลยนะฮะได้กันคนละคันเดี๋ยวเราจะไม่นั่งหน้าวัดฮะ เพราะว่าหาสะพานลอยแล้วไม่มีฮะที่นี่
หาค่าน้ำมันรถ
หาค่าน้ำมันรถกลับกรุงเทพ ได้คนละคันแล้วทุกคน นอนร้อนสี่สิบนะฮะเราเจอคนสวยอีกแล้วนะฮะ คนสวยแห่งบ้านนาต้นจันเมื่อคืนเนี่ยคุ้นๆขายข้าวไข่เจียวอยู่ในตลาด
ติดเรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่ที่ร้านเลยค่ะ
น่ารัก
แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูเดี๋ยวมาเดี๋ยวว่างเดี๋ยวเข้าไปดู
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อนะฮะวันนี้จุดหมายปลายทางของเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะเดี๋ยวไปดูที่พัก ริมหน้าผากันนะวันเดี๋ยววันนี้เราจะพักที่นั่น ไปครับเดินทางต่อครับ let's go ร่างกายต้องการคาเฟอีนอีกแล้ว ร้านกาแฟ นี่ไง ร้านนี้ฮะเขาแนะนำมาว่าเด็ด ชื่อร้านธรรมาดา คาเฟ่นะ ไปครับไปเราไปกินกาแฟสั่งกาแฟก่อน สวัสดีครับ อเมริกาโน่สองแก้ว อ๋อคั่วเข้มฮะ สอง โอ้ตกแต่งร้านคลาสสิกมากนี่ ตกแต่งร้านนี่สวยงามมาก นี่ฮะร้านกาแฟธรรมดาที่ไม่ธรรมดา แต่งร้านสวยพี่ คนมาเที่ยวเยอะไหมฮะ อุทยานนี่ ต่างชาติ ต่างชาติชอบอยู่แล้วเรื่องวัดเก่าๆนะ ได้แล้วกาแฟเรา เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุทยานประวัติศาสตร์ฮะ เราได้ติดต่อเช่ารถกอล์ฟนะครับ ขับเอง ขับเที่ยวในอุทยานนะ ชั่วโมงละสองร้อยบาท มี สองขนาดนะ รถกอล์ฟขนาดเล็กนั่งได้สี่คน ชั่วโมงละสองร้อย รถกอล์ฟขนาดใหญ่นั่งได้ประมาณหกคน ชั่วโมงละสามร้อยนะฮะ โอเค ก็ดีครับสะดวกหรือจะเช่าจักรยานก็ได้นะ คันละสามสิบบาท อ่าแต่เราเช่ารถกอล์ฟนะ ไม่เหนื่อย ไปครับ let's go ไปเลย ตอนนี้เรามาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยแล้วนะฮะ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ สมัย สุโขทัยเลยนะ โหแบบ อลังการมากผมยังไม่เคยมาเลยที่นี่ ที่นี่เป็นครั้งแรกที่ ผมมาเยือนอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้นะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บภาพแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่คือจุดจำหน่ายตั๋ว คนไทย คนละยี่สิบบาทนะครับ ต่างชาติคนละหนึ่งร้อยเช่าจักรยาน สิบบาท โอเค หลังจากที่เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะฮะ เราก็มาทางเข้า แล้วก็จ่ายตั๋วนะครับ
ใส่ตั๋ว อุ้ยเอาตั๋วไปไหนแล้ว
คนละยี่สิบบาท ส่วน รถเนี่ยก็คันละห้าสิบ
เฮ้ยเอาตั๋วไปไหนอ่ะอันนี้ค่ะ
สี่ครับ
สี่มีผู้ใหญ่สูงอายุสอง
ขอบคุณครับ
มีแล้วไม่ทิ้ง
ไปครับต่อฮะ
อ่ะต่อ
ข้างในก็จะมีรถรางไว้บริการด้วยนะทุกคน นี่ฮะ เป็นรถรางให้บริการภายในอุทยานด้วยนะ ไว้ตรงไหนก่อน
ลงไปค่ะ
ดูจากแผนที่นะเราจะไปตามแผนที่โดยวนซ้ายนะครับ เราจะวนซ้ายไปตามวัดต่างๆนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายก่อนนี่ ถ้าจะให้เปรียบเทียบวัดมหาธาตุแห่งนี้ก็เหมือนหัวใจของกรุงสุโขทัยโบราณ เพราะเป็นวัดที่สำคัญที่สุดและเป็นศูนย์กลางของศาสนาในยุคนั้น เจดีย์ประธานเป็นทรงดอกบัวตูมซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยสื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา รอบๆเจดีย์ประธานมีเจดีย์บริวารถึงสองร้อยองค์เลยทีเดียวนะครับทุกคนเรียงรายเป็นระเบียบสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของวัดแห่งนี้ในอดีตด้วย ภายในวัดยังมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางมารวิชัยซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่แสดงถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าเหนือมาร หมายถึงการเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงนั่นเอง วัดศรีสวาย ถ้าเห็นวัดไหนมีปรางแบบนี้บอกได้เลยว่าเคยเป็นสถานที่ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาก่อน วัดศรีสวายเดิมเป็นเทวสถานของศาสนาฮินดู ก่อนจะถูกเปลี่ยนเป็นวัดพุทธในสมัยสุโขทัย สังเกตได้จากลวดลายบนปรางที่ยังคงมีอิทธิพลของศิลปะขอม วัดสะศรีเป็นอีกหนึ่งวัดที่ตั้งอยู่กลางน้ำ ภายในมีเจดีย์ทรงลังกา ซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะลังกา ความพิเศษของวัดนี้นะครับ ก็คือความเงียบสงบและความสวยงามของสระน้ำที่สะท้อนแสงพระอาทิตย์ยามเย็น ทำให้ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่สวยที่สุดของสุโขทัยเลยทีเดียว และนี่ก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะครับ หนึ่งในจุดสำคัญที่ใครมาอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้ก็ต้องแวะมาสักการะบูชาท่าน พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยท่านถือเป็นพ่อของอักษรไทยเลยนะครับ เพราะท่านคิดอักษรไทยขึ้นมา พระองค์ประทับนั่งบนพระแท่นมนังคศิลาบาทเป็นเวอร์ชั่นเก้าอี้ทำงานยุคแรกๆของไทยเลยครับ ไม่ต้องปรับเอนไม่ต้องมีเบาะแต่ก็โอ้ยปวดหลังสุดๆ ว่ากันว่าพ่อขุนรามคำแหงท่านทรงเก่งทั้งรบเก่งทั้งปกครอง ยุคนี้เรียกว่าครบเครื่องเรื่องผู้นำขอให้พ่อขุนช่วยดลบันดาลให้พวกเราทุกคนใช้ภาษาไทยได้ถูกต้องกันนะครับ สวัสดีตอนเย็นครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้ว คืนนี้เราพักที่ภูผาหมอกนะฮะเป็น รีสอร์ทสไตล์บ้านสามเหลี่ยมอยู่ริมหน้าผาพาไปดูในห้องนะฮะ โอ้วิวริมหน้าผาสวยงามมาก อันนั้นนี่คือห้องของเราคืนนี้นะฮะเป็นบ้านทรงสามเหลี่ยมริมหน้าผา นี่ครับทุกคน เตียงนะฮะมีที่นั่งนั่งเล่นสไตล์ญี่ปุ่นนะ นะครับห้องน้ำในตัว เต้ นี่คือห้องน้ำของเราเอ้ยกว้างขวางอยู่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับไปดูระเบียงกัน
แสงกำลังสวยเลย
เปิดเลยเปิดม่าน ชึม
มีอ่างด้วยจ้า ใครจะอาบน้ำอะไร
นี่ไงเครื่องดริปกาแฟ
เออแม่ไม่เห็นนะเนี่ย
แล้วก็มีอ่างครับแต่ถามก่อนว่าใครจะอาบเหรอ
โอ้นี่
ฤดูนี้
ไม่กล้านั่งเหรอเนี่ย มาถ่ายเนี่ย
นี่ครับทุกคน โหท้องฟ้ากำลังสวยเลย ดูนะท้องฟ้ากำลังสวยเลยโห โอเคสำหรับอาหารมื้อเย็นของเราวันนี้จะเป็นชุดหมูกระทะอีกแล้วครับท่าน คือทางที่พักเขาจะเตรียมไว้ให้นะพร้อมกับ ที่พักเลยอยู่ในเซ็ต เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันครับ
แล้ว
มาครับหมูกระทะของเราอีกหนึ่งวันสำหรับมื้อเย็นนะหมูกระทะ กินหมูกระทะทุกวันเลยช่วงนี้
วันนี้ได้เนื้อ นี่
โอ้
เนื้อหลากหลายวันนี้
สองชุดนะชุดละเฮ้ยเฮ้ยหก
วันนี้ได้เนื้อหลากเออ
โอ้มีเนื้อเยอะมากอะ
เนื้อหลากหลายของ
เนื้อหลากหลายเนื้ออะไร
เนื้อของสามท้อ หมูสามชั้น หมูหมัก
หมูหมัก
ตับมันก็
น้ำแข็งมาแล้ว
วางตำที่
วางข้างหลังก็ได้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมากินหมูกระทะ
สามร้อยแปด อ๋อแล้วถ้าเป็นผักอะคะ เป็นผักเจ็ดสิบบาท
ก่อนนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทริปแอวเหนือของเราแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง จังหวัดชัยนาท แล้วเราจะพักที่นี่ อีกหนึ่งคืนเท่านั้นก่อนที่จะเดินทางกลับ กรุงเทพในวันพรุ่งนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราจะมา กินข้าวกลางวันกันก่อนแล้วก็ จะไล่เที่ยวใน จังหวัดชัยนาทนะฮะว่า มาดูกันว่าที่ชัยนาทเนี่ยจะมีสถานที่ ที่น่าสนใจให้เรา ได้ท่องเที่ยวถ่ายรูป มากน้อยแค่ไหน แต่ตอนนี้นะฮะหิวแล้วครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันไป นี่เลยนะฮะ ร้านนี้ที่ใครหลายๆคนแนะนำมาคนในพื้นที่เขาแนะนำมานะครัวคุ้งสำเภานะ บรรยากาศดีครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย อยู่ตรง ใกล้ๆกับอ่าอยู่ตรงใต้สะพาน ข้ามไปจังหวัดอุทัยธานีนะ ต้มยำปากคังรสจัดนะครับมาแล้วฮะอย่างที่หนึ่งนะกับข้าวเรา เดี๋ยวรออีกสามอย่าง
ไม่จะกินหมูมันแบบ
ลองชิมแล้วรสจัดจ้านมากฮะที่นี่
หนัง
แนะนำนะที่นี่ เป็นร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาทครัวคุ้งสำเภา โอเคเดี๋ยวรออีกสามอย่างครับ ปลาคังเนื้อแน่นมากอ่ะดูดิ
แม่ก็อยากจะกินเหมือนกัน
เนื้อแน่นมากฮะ
มีเนื้ออยู่หลายชิ้น
อืม
นี่นี่แม่เนื้อ
รสชาติจัดจ้านมาก มาอีกอย่างหนึ่งนะครับทอดมันปลากายนะฮะ ดูเด็ปั้นแบบเหมือนมีบล็อกเลย <laughs> มาแล้วทอดมันปลากายมาลองก่อนเลย
กลายเป็นอะไร
ทอดมันปลากายกลายเป็นโดนัท
ไม่รู้หรอก
ไม่ได้กินทั้งนี้นะทุกคน
ตึกลุยนี่
เผ็ดหนักอ่ะ
มา
จีนไหม
ทำออกมาอย่างหนานึกว่าหลังตอนแรกตาช้าง นึกว่าหลังคาตาช้างไม่ใช่ทอดมัน นี่ครับปลาแรด ปลาแรดทอดกระเทียมนะฮะ ตอนแรกเราสั่งยำตะไคร้ไปแต่ตะไคร้หมดนะกลายเป็นทอดกระเทียม ไอ้นี่หมูสามชั้นทอดพริกเกลือโอ้ มาอันนี้ปลาแรดนะครับดูเนื้อฮะปลาแรดแบบนี้ฮะหยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปหน่อย อืม กรอบฮะกินได้ทั้งก้างเลยบอกเลย โอเคเดี๋ยวเรา มากลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ อาหารกลางวันเรียบร้อยฮะเราจะเดินทางต่อครับเปลี่ยนแผนนิดนึงนะ เอ่อเมื่อกี้ดูจาก Google Map แล้วเข้าไปในตัวเมืองอุทัยธานีจะใกล้กว่า ชัยนาทนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนเข้าไป เที่ยวกันที่จังหวัดอุทัยธานี ครับผม ไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ วัดวัดหนึ่งนะที่มีชื่อเสียงมากในจังหวัดอุทัยธานีนะฮะ นั่นก็คือวัดท่าซุงนั่นเอง นะฮะ แล้วก็ภายในวัดเนี่ยผมก็ได้จะพามาชมกับ วิหารแก้วร้อยเมตรนะฮะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะประดับตกแต่งด้วย โถแก้วแล้วก็วัตถุสะท้อนแสง สวยงามมากฮะครับทุกคน โอ้ โหยาวมากฮะยาวร้อยเมตรเลย นี่ฮะแบบ พอมองแบบนี้แล้วแบบมัน มันเหมือนภาพสุดลูกหูลูกตาเลยนะ ดูดิ เป็นวัตถุสะท้อนแสงหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ นี่ฮะองค์พระศพของพระฤาษีลิงดำนะฮะประดิษฐานอยู่ณ วิหารแก้วแห่งนี้นะครับทุกคน นะฮะ สามารถเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะได้ นี่ฮะรูปของท่าน สวัสดีตอนเย็นครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง ที่พักสำหรับ คืนนี้แล้วนะฮะอยู่จังหวัดชัยนาทริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่พักก็จะเป็นโฮมสเตย์นะอยู่ริมน้ำ เป็นห้องเป็นหลังทั้งหลังเป็นไม้สร้างด้วยไม้นะ ไปดูกันนะครับมา เนี่ยเข้ามาด้านใน ภายในก็จะมีโถงรับรอง นี่ครับอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย โอ้ ฮัลโหล พื้นที่ระเบียงกว้างขวางมาก บรรยากาศดีไหม เยี่ยม เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหม อันนี้จะเป็นบ้าน บ้านเจ้าของอ่ะ อ๋อนี่บ้านเจ้าของนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในห้องพักนะฮะ สองหลังเหมือนกันไหม นี่ห้องที่หนึ่งนะครับเปิดประตูเข้าไปว้าว โอ้ โอเคเลยมันเหมือนสไตล์ สไตล์ญี่ปุ่นปะ นะบันไดเข้าไปนะครับเป็น ที่นั่งนะโถงรับแขกนะ แล้วก็จะเจออ่างล้างหน้านะครับ มีตู้เย็นให้ด้วย ขวามือก็จะเป็นเตียง โอ้โห เก๋มากฮะดูไฟแบบ ทำเก๋มาก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับทุกคนโหห้องน้ำก็สบายนะ นี่ฮะส่วนแห้งส่วน เปียกโซนอาบน้ำ นะครับอุปกรณ์ ครบครัน ถือว่าเยี่ยมโอเคครับสวยสวยงาม หลังนี้นะครับ คืนละ สองพันห้าร้อย บาทมีอาหารเช้า โอเคเดี๋ยวไปดูห้องของผมกันนะทุกคน ประตูทางเข้าไม่เหมือนกันนี่ ของเรามี ระเบียงให้นั่ง ด้านหน้าห้อง เปิดเข้ามา ก็จะเจออ่างซิงค์เลย ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ โซนแห้ง โซนอาบน้ำ มีเหมือนกันอุปกรณ์ครบครัน ส่วนด้านนี้จะเป็น พื้นที่รับแขกนะฮะ โซฟา แล้วก็เตียง king size หกฟุตนะครับ โอเค แจ่ม นี่ก็ห้องละ สองพันห้าร้อย บาท เท่านั้นมีรวมอาหารเช้า สำหรับคืนนี้เราก็ลาไปพร้อมกับ ภาพห้องพักเนาะ แล้วก็วิวสวยๆ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วเจอกัน อี พี ถัดไปนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเราสองคนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
จ้ะ บ๊ายบาย